ครับ พี่บุญช่วย
ครับ
จากชีวิต
ลูกจ้าง
จากชีวิตเด็กตากวิทยาคม
ลูกจ้าง อืม
ครับ
ใช่
เข้ามาวิศวะมช ครับโดน เกษตรล้อมอยู่2 คืน 3 วัน
อืม
นะครับ มาเป็นนายกสโม นะครับ จน มาทำเป็นลูกจ้างอยู่ คิดว่าประมาณสัก10 ปีได้ ไหมพี่
ใกล้ๆ
ใกล้ๆนะครับหลังจากเป็นลูกจ้างก็
คิดว่าตัวเองเก่งละตอนนั้นนะ
ตอนนั้น
คิดว่าเราแน่ละ
โอเค
วิทยายุทธ
ออกมา
วิทยายุทธน่าจะโอเคละ
ได้ละ
ครับทำกิจการของตัวเองครับ
ทั้งที่จริงๆแล้วไม่ใช่เลย
ครับ
ครับ
เราเนี่ยเข้าใจผิด
อือฮึ
อายุประมาณสัก30กว่าเนี่ยนะ 30ต้นๆน่ะ
ครับ ครับ
คิดว่าเราเจ๋งเนี่ยนะคิดว่าเราแน่จริงเนี่ยเรา
มัน
ตั้งบริษัท
แต่ผมดูระยะเวลาแล้วมันอาจจะเป็นเรื่องของสภาพเศรษฐกิจด้วย ที่มันพาเราไป
ใช่เศรษฐกิจมันดี
ครับครับ
แต่สิ่งที่มันอยู่ในใจเราก็คือเราคิดว่าเราเก่งอะ
อืม
ซึ่งจริงๆแล้ว เรายังไม่เก่ง
ครับ
เรายังไม่พร้อมอีกหลายเรื่องเลย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการตลาด
ครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องบัญชี
ครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการบริหารจัดการ
ครับ
เรารู้อย่างเดียว engineering เรารู้อย่างเดียวว่าเราต้องทำยังไง
ครับ
แต่เราไม่รู้อีกหลายๆอย่างเลย
ครับ
ทั้งเรื่องกฎหมายทั้งเรื่องไอ้สิ่งที่มันอยู่รอบตัวเราอะ
ครับ
ครับ
โดยเฉพาะเรื่องการตลาดเราไม่รู้ แต่เรารู้อย่างเดียวว่าเรามี connection เรามีพอจะนั่นคนนี้ได้แต่เราไม่รู้เรื่องของ
ครับ
cash flow เราไม่รู้ถึงเรื่องอะไรหลายๆเรื่องเลย
ครับครับ
เป็นที่มาของการที่ทำให้บริษัทผมเจ๊งในเวลาอันรวดเร็ว
รวดเร็วนี่กี่ปีพี่
ประมาณสัก3 ปี 4 ปี
3 ปีอืม 4 ปี
ใช่ มีคนบอกว่าถ้าบริษัทมึงผ่าน3 ปีได้แล้วเนี่ยรอด
ครับ
อืม
จริงๆไม่ใช่
อืม
แล้วผมก็มาโทษปี 40 ผมตั้งประมาณปี
อืม
35 แล้วผมก็อยู่กับมันประมาณ 36 37 38มันเริ่มจะเจ๊งแล้วล่ะแต่ผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่นะมันไม่น่าใช่แบบนี้
ครับ ครับ
ผมรู้สึกว่ามันจะเจ๊ง
ครับ
อืม
แต่ผมไม่สามารถจะแก้ไขปัญหาอะไรได้ตอนนั้นเพราะว่าเราเริ่มจากการที่เราเริ่มต้นผิด
ครับ
ครับ
เหมือนคุณกัดกระดุมเม็ดแรกผิด
ครับ
อืม
เราเริ่มจากการที่เรารู้สึกว่าเรา ภูมิใจในตัวเองเราคิดว่าเราทำได้เราคิดว่าเราเรื่องแบบนี้เราทำได้
ครับ ครับ
แล้วเราก็ประมาท
ครับ
เราใช้เงินผิดประเภท
ครับ
ครับ
เราเมาแม่งเรื่อยเลย
อืม
เกือบทุกวันอะ
อืม
เพื่อนฝูงมากิน
แต่ภาวะตอนนั้นมันเป็นอย่างนั้น
มันเป็นอย่างนั้น
ใช่
จริงๆครับ
ใช่มันเป็นอย่างนั้น
ครับ
ผมเอารถคันเก่าผมขับรถเข้าไปในโชว์รูมแล้วผมถอยคันใหม่ออกมาเลยนะ
ครับ
ผมเอามิตซูบิชิกาแลนผมเนี่ยยัดเข้าไปในโชว์รูมเขาแล้วก็บอกถอยเชอร์กีมาใหม่เลย
ครับ ครับ
สมัยนั้นใครขับเชอร์กีนี่มันไม่ธรรมดานะ
โอ้มันเท่มาก
เอ้ยมันคือใช่เลยนะปี 95 เนี่ย
ครับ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 
คืออันนั้นคือสิ่งที่เราเข้าใจว่าเราใช้ชีวิตถูกต้อง
ครับ
สักพักหนึ่งเราซื้อบ้านสักพักหนึ่งเราซื้อรถ
ครับ ครับ
โอ้โหมันอะไรขนาดนั้น
ตอนนั้น confidence มาเต็มที่เลย
เต็มที่เลยเดินเปิดไฟสูงมา
ครับ ครับ
เต็มที่
ครับ
เฮ้ยพอเกิดวิกฤตขึ้นมาปี 40 ยิ่งซ้ำแต่จริงๆแล้วเนี่ยผมรู้อยู่แก่ใจแล้วผมเป็นคนที่มีเซนส์นะผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่
ครับ
แต่เพื่อนๆที่อยู่หุ้นส่วนด้วยกันเนี่ย
อืม
ไอ้แหลมเดินหน้าจู้มันแมงเดินหน้าฆ่ามันคือผมนี่สไตล์เดินหน้าฆ่ามันผมไม่มีถอยแต่จริงๆแล้วเนี่ย
อืมอืม อืม ครับ ครับ ตั้ง
มึงต้องถอย
ครับตั้งแต่เป็นประธานสโมแล้วเดินหน้าฆ่ามัน
ไม่ใช่ไม่ใช่ได้เนี่ยเดินหน้าฆ่ามันเนี่ยทำให้ผมเจ๊ง
ครับ ครับ
แต่การที่ทำให้ผมเจ๊งวันนั้นเนี่ยทำให้ผมรู้สึกอีกหลายๆเรื่อง
ครับ
มันเป็นบทเรียนทำให้ผมรู้ว่า ไอ้สิ่งที่ผมทำมาผิด
ครับ
ผมเขียนเป็นหนังสือเลยนะที่แจ็คเคยได้ผมทำเป็นหนังสือเพราะว่าผมรู้ว่ามันไม่ควรจะหายไป
อืมอืมครับ ครับ
กับการที่ผมได้หายไปจากโลกนี้แล้วถ้าผมตายไปแล้วผมอยากให้คนรู้ว่าการทำบริษัทเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากความมันอย่างเดียว
อืม
มันต้องมีองค์ประกอบอีกหลายๆองค์ประกอบที่จะทำให้บริษัทนี้
อืม
success ได้
knowledge ต้องมีนะพี่นะ
ผมขอบคุณการที่ทำปี 40 ที่ทำให้ผมเจ๊ง
ครับ
ผมขอบคุณธนาคารที่มันไม่ให้เงินกู้ผม
อืม
ผมกู้เงินธนาคารเยอะมาก
ครับ
ครับ
ในปีตอนที่ผมเริ่มทำธุรกิจ
ครับ
ครับ
แต่กลับกันในขณะที่ผมเริ่มทำธุรกิจใหม่ผมเริ่มกลับมาโดยที่ไม่มีใครให้เงินผมกู้
อืม
ผมไม่มีเงินเลย
อืม
และผมกลับมายังไงอันนี้คือสิ่งที่ผมต้องขอบคุณว่าวิกฤตครั้งนั้นทำให้ผมแข็งแรงทำให้ผมรู้สึกว่าผมต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
ครับ
เพื่อให้ผมอยู่รอดได้
ครับ
แล้วมันเป็นสิ่งที่ทำให้ผมยิ่งรู้สึกยังไงยิ่งรู้สึกว่าต้องทำให้ได้
ครับ
เพราะ
ครับ
กูเป็นอดีตนายกสโมสรนักศึกษา
ครับ ครับ
แล้วมึงทำบริษัทเจ๊งมันค้ำคออยู่อ่ะ
ครับครับ ครับครับ
บอก I will be back กูจะกลับมาเชื่อกูต้องกลับมาให้ได้นี่คือสิ่งที่ผมสัญญากับตัวเองแล้วก็คิดว่าวันนี้บริษัทที่เราทำมาเนี่ย
ครับ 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 ครับ
เจ๊งไป
ครับ
มันก็โซแซดนะไม่อยากให้มันเจ๊งแต่ต้องขอบคุณมันวันนี้ทำให้ผมจากวันนั้น 40 ถึงวันนี้ 64 20 กว่าปี
ครับ ครับ
ผมว่าผมขอบคุณ
ครับ
วิกฤต
ครับ
หลายคนที่เป็นคนเก่งเนี่ย
ต้มยำกุ้ง
ก็เจอประสบแบบนี้
ทบทวน
ครับ
หลายคนเพราะว่า สมัยนั้นเนี่ยมันเขาใช้ศัพท์คำว่า financial spoil ก็คือว่าเราโดน spoil โดยการที่เงินเนี่ย มันไหลบ่าเข้าในประเทศไทยเนี่ย
มาก
อย่างมากแล้วก็ ผมเคยแม้กระทั่งว่าผมมีนามบัตรใบเดียวเนี่ย แล้วเข้าไปคุยกับธนาคารเนี่ย
ธนาคารก็ปล่อยแล้ว
ธนาคารก็ปล่อยแล้ว นะครับนั่นก็คือว่าธนาคารมีความต้องการที่จะปล่อยเนี่ยมากมากจริงๆนะครับ
ดอกเบี้ยก็สูง
ครับขณะเดียวกันเนี่ยพอไอการ spoil แบบนี้ก็ทำให้ หลายคนต้องติดกับดักอันนั้นนะครับ
ใช่ ใช่ ใช่
แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ย หลังจากพี่แหลมต้องล้มลุกคลุกคลานไปแล้วเนี่ย การกลับมารอบใหม่ เรียกว่าไม่โดน spoil ละ โดนเรียกว่าโดน strict ด้วยซ้ำไปนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะ ใช้แหล่งเงินกู้จากสถาบันการเงินได้
ใช่ใช่
นะครับ
ใช่
ซึ่งวันนี้ เราก็จะจบ ลงตรงนี้ก่อนนะครับ มาฟังชีวิต
กอบกู้วิกฤตได้อย่างไร
เนี่ยกอบกู้วิกฤตได้ยังไงนะครับ I will return นะ
<laughs> ในตอนหน้า I will back
I will return นะ I will be back นะครับครับ
I will back
<laughs>
และ we will be back ในตอนหน้าครับ
ครับผม
ครับผม